สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างอลูมิเนียมบานกระทุ้งเปิดขึ้นค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นชั้นสองของบ้านลูกค้า บริเวณนี้เดิมทีเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งแบบไม้เปิดข้างนะคะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นงานกระจกอลูมิเนียมสีดำกระจกชาดำห้ามิล บานกระทุ้งจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีมือจับพร้อมกับตัวล็อกไปแบบนี้นะคะ ล็อกสับไปแบบนี้ การใช้งานเราจะเปิดตรงแบบนี้ เปิดขึ้นไปรับลมแบบนี้เลยนะคะ รับลมได้โฟโฟแบบนี้นะคะ บานกระทุ้งเปิดขึ้น มีข้อดีค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกจริงๆ เราปิดหน้าต่างจริงๆนะคะ ฝนเนี่ยจะไม่สาดในระดับที่ด้านข้างเข้ามาในห้องนี้ได้ง่ายนะคะ การเปิดขึ้นแบบนี้เรารับลมได้นะคะ ระบายความร้อนจากในห้องนี้ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานกระจกอลูมิเนียม บานกระทุ้ง เปิดข้าง เปิดบน เปิดขึ้นนะคะ ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดขึ้นไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ